ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม เราอายุ ห้าสิบหก ปี ส่งประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี ไปยื่นขอรับบำนาญประกันสังคมบอกได้บำนาญแค่ สองพัน บาท เอามาทำไมน้อยนิดมากนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวประสบการณ์จากทางบ้านกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราลาออกจากงานนะครับ วันที่ สาม เดือนมกราคม หกเจ็ด นะครับ เราไปประกันสังคมเขานัดไปทีวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกเจ็ด เราอายุ ห้าสิบหก นะครับ ไปแจ้งเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราส่งประกันสังคมมารวมเดือนมกราคม หกเจ็ด แล้วส่งมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ แต่พอไปเช็คยอดที่ประกันสังคมเขาบอกว่าจะได้รับเงินเดือนเดือนละ สองพัน กว่านะ เอามาทำไมคะ ไหนบอกว่าเอายอดเงินเดือน หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ แต่มันไม่ตรงตามที่เราคิดเอาไว้เลย แง่แง่แง่นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ อ่า อันนี้แชร์ประสบการณ์มานะ ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายของ อ่า ผู้ประกันตนท่านนี้นะครับ มันเท่าไหร่นะครับ ฐานเงินสมทบมันเท่าไหร่นะ ก็ถ้ามาฟังนะครับ มาฟังคลิป มาฟังนี้แล้วก็เห็นแล้วว่าเป็นคอมเมนต์ของตัวเองนะครับ ลองแชร์เพิ่มเติมกันมาหน่อยว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายของคุณเนี่ยนะครับ เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ ลองแชร์มานะ เพราะเดี๋ยวจะคำนวณให้นะครับ ส่งมา ยี่สิบห้า ปี อันนี้รู้ละนะ เพราะบอกมา แต่ไม่รู้ว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายมันเท่าไหร่กันแน่ เพราะประกันสังคมเนี่ยเขายึดตาม หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ เฉลี่ยที่ใช้ในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง อันนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับมาตรา สามสิบเก้า นะ เพราะว่าเขาบอกว่าลาออกจากงานนะครับ มาสดๆร้อนๆคือเดือนที่แล้วนะครับ เพราะนั้นไม่ได้เข้ามาตรา สามสิบเก้า แน่นอน ถ้าเกิดไปยื่นขอบำนาญนะ แสดงว่าฐานเงินเดือนเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ อาจจะฐานประมาณนะครับ หนึ่งหมื่น ต้นๆ โดยประมาณ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีนะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ถึงได้แค่ สองพัน บาทนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ มันทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ ก็เอามาแชร์ฝากเพื่อนๆกันนะครับ จริงๆ หลักการคำนวณของประกันสังคมเนี่ยนะครับ มันเป็นหลักการคำนวณสากลนะ ที่ ที่มันถ้าข้อมูลเราตรงเนี่ย มันคำนวณแบบนี้มันต้องได้ ได้ตรงตามที่คำนวณนะครับ ไอ้ที่มันได้ไม่ตรงอาจจะเพราะข้อมูลมันไม่ตรงกันนั่นเองนะ เพราะว่าเป็นหลักที่หลายๆขั้นก็แชร์มาว่ามันได้เท่ากันได้ตรงกันเหมือนกันนะครับ แต่บางคนก็แชร์อย่างที่พี่บอกแหละ ว่าเฮ้ยทำไมมันได้เท่านี้ เพราะว่ามันมีบางอย่างที่อาจจะผิดนะ ยังจะผิดพลาดต้องลองไปคำนวณดูนะครับ ถ้าคำนวณแล้วนะ สามารถลองไปแย้งกับประกันสังคมได้ หรือถามประกันสังคมไปโดยตรงได้เลยนะครับ เอา เอาตรงไหนมาคำนวณนะครับ ทำไมมันได้แค่ สองพัน ทำไมมันได้น้อยจังนะครับนะ เพราะว่าผมคิดว่าส่งมา ยี่สิบห้า ปีแล้วทำงานมาตลอดเนี่ย มันน่าจะไม่ได้น้อยนะ น่าจะแบบ สามพัน กว่าบาทนะ อันนี้ สองพัน เนี่ยถือว่าน้อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเงินเดือนมันเท่าไหร่ หรือ หรืออาจจะไปส่งมาตราสามสิบเก้าในบางช่วงเวลานะ แล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่นะครับแล้วก็จะเกษียณพอดี อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ต้องลองดูว่าเคยส่งมาตราสามสิบเก้าไหมในช่วงหกสิบเดือนในช่วงห้าปีเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยเคยส่งมาตราสามสิบเก้าไหมแล้วส่งกี่เดือนนะครับมันอาจจะมีผลก็ได้ทำให้ค่าเฉลี่ยฐานเงินสมทบหกสิบเดือนสุดท้ายนะครับเฉลี่ยนั้นลดน้อยถอยลงไปนะครับก็ลองดูนะประสบการณ์ประกันสังคมสามารถแชร์กันเข้ามาได้เลยนะครับเรื่องราวของคุณเนี่ยนะครับสามารถเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆนะครับได้รับรู้รับทราบนะครับรับฟังแล้วก็ เป็นข้อคิดนะครับทั้งข้อคิดเตือนใจหรือข้อคิดที่ทำให้ทุกคนเนี่ยไปวางแผนต่อได้เพราะบางครั้งเนี่ยเราเริ่มมาเริ่มทำงานนะครับเริ่มส่งประกันสังคม บางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันมีข้อควรระวังใดๆนะพอมาอ่านมาดูเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เราเห็นว่าอ๋อประสบการณ์จากรุ่นพี่เขาเป็นอย่างนี้มานะครับเราจะได้ไม่พลาดเหมือนรุ่นพี่อย่างเช่นพลาดไปส่งมาตราสามสิบเก้าทั้งๆที่โฟกัสบำนาญไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นโอกาสที่จะพลาดได้นั่นเองนะครับ ลองกันดูนะแชร์ประสบการณ์กันเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นหนึ่งการแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับสามมีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือสี่นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็สามศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง